ค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ มื้อนี้มาชวนกินข้าวงายอีกแล้วค่ะ มื้อนี้อิ๋วได้หยังกินแหน่มาเบิ่งกัน นี่ฝีมือคุณสามีเพิ่นไปซิดเบ็ดมา ปลานิลค่ะ
ผมว่าสิโยกกันนี่มา
อีแม่ทอด
งมทั้งที่โยกได้อยู่เลยเนาะ
ดำปื้อๆ
แต่ก็
แต่อิ๋วก็ได้ซุปบักหมี่มาแต่ตลาดค่ะ ซุปบักหมี่กับลาบไก่
มันขวางผมเวลาจับขันนะ ผมจะโยกโยกให้มัน
บาดนี้มื้อนี้มีเมนูพิเศษ เห็นอีแม่เลาเฮ็ดไว้ค่ะ นี่
ถอดอัน
เบิ่งออกบ่คะ
ถอดหลัง
อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านอีหลีอีหลีเลยบ่แน่ใจว่าเป็นพื้นบ้านของอุบลหรือของยโสเด้อค่ะเด้อ
มันโยกมาเหมือนเนาะ
เพราะว่าพื้นถิ่นอีหลีพ่อเพิ่นมาแต่อุบลนะคะ เพิ่นอาจสิได้มาแต่ทางพุ้นหรือว่าแต่ทางยโสก็อาจสิมีแล้วเนาะ พอดีเห็นมันแปลกดีก็สิ เอามาเว้าสู่ฟังนะคะ อันนี้เบิ่งออกบ่คะคือหยัง อันนี้เป็นก้อยอิหยังสักอย่างแม่นบ่คะ เข้ากับบรรยากาศเจเจเลย อาหารเจ นี่ อันนี้เป็นก้อยเนาะรสชาติเป็นก้อยคือก้อยเนื้อก้อยใดนี่ค่ะ
โอเคก็ใส่หัวหอม
แต่ว่าหั้นใส่ ดอก ใส่ดอกใส่หมากมันมาก้อยอะค่ะเด้อ นี่
แซ่บก็ค่อยขึ้น
เพิ่นว่าแซ่บกว่าก้อยซี้นว่าซั้นมันแม่นอีหลีบ่ นี่ รู้จักบ่คะ อันนี้คือดอกบักลิ้นไม้หรือดอก บักลิ้นฟ้า หรือดอกบักเพกาค่ะ
เพกา
ภาคกลางอาจจะ เพกานะคะ อันที่มันโลน มันโลนถิ่มแล้วเราก็เอาหน่วยมันมากินน่ะ นี่ทางบ้านอิ๋วเพิ่นจะเอาดอกมันมากินนำได้ บางคนอาจจะมาต้ม ต้มแล้วก็กินกับป่นกับแจ่วกับลาบไปธรรมดานะคะ อันเพิ่นจะเอาใส่เกสรตัวนี้มันออกนะคะเนาะ แล้วก็ต้ม ต้มให้มันจืดจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอามากิน กินเป็นผักเป็นเครื่องเคียงเลย แต่ว่าสำหรับบ้านอิ๋วแม่เลาเอามาก้อย นี่จากที่ให้เห็นเบิ่งตอนแรก ก้อยก็คือ เพิ่นเอามาต้มให้มันเปื่อย ไอ้ตัวนี้มันจะมีรสชาติขมนิดๆนะคะเนาะ เพิ่นจะ พอมันเปื่อยแล้วเพิ่นก็จะเอามาหั่น ปั้น ปั้นน้ำออกค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเพิ่นก็ใส่เครื่องปรุงคือกันเลยกับลาบก้อย หมูก้อยไก่ก้อยเนื้อเราปกติเนี่ยค่ะ บีบบักนาวออกส้มๆนิดๆลอง
บ่มีเงินซื้อซี้นจ้ะ
โอ้ย เพิ่นว่าบ่มีเงินซื้อซี้น ก็เลยต้องกินซี้นบักลิ้นฟ้าค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อาหารพื้นถิ่น แน่ใจบ่แน่ใจว่าจะเป็นยโสหรือว่าอุบลนะคะ เพราะว่า
อุบลอุบล
อิ๋วเป็นลูกเคิ่งนะคะ อิ๋วเป็นลูกเคิ่งยโสอุบล พ่อเพิ่นเป็นคนอุบลเนาะ อาจสิได้มาจากอุบลนะคะเนี่ย ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ
มันสิงมีแต่
แซ่บบักคักเลย
ยโสมีแต่สุกกว่า
อัน เหมาะกับอาหารเจช่วงนี้เนาะค่ะ คนกินเจ นี่ผู้ใดคิดบ่ออก คันพ้อเขาเจ้าขายนำตลาดหรือว่ามันหล่นถิ่มข้างทางเนี่ย ลองเอามาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ มันจะออกรสชาติขมนิดๆ รับประกันความแซ่บค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มา มากินข้าวงายนำกัน นี่ติบข้าวใหญ่
แซ่บอีหลี